สวัสดีค่ะ กำไรในฟินแลนด์มื้อนี้ค่ะ สิพาพี่พาน้องมาเรียกหมากมูติกาเด้อค่ะ หรือหมากบลูเบอร์รี่เด้อค่ะ นะคะ มาค่ะ หน่วยมีแต่งามๆเลยค่ะพี่น้อง พุ้นนะคะ สวยๆเลยค่ะ มาค่ะ มาเรียกกันค่ะ มาค่ะ มาเรียกต่อค่ะ อันขากล้องใหญ่บ่เห็นเด้อค่ะ บ่รู้ว่าสามีไปไว้ไส สาวไก่ก็เลยเอาใส่ขาน้อยค่ะ ค่ะพี่น้อง เรียกแบบนี้เลยเด้อค่ะ บ่แม่นว่ามือดำเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันหังอันเปลี่ยนหมากมูติก้าค่ะ นะคะ เฮาก็เรียกแบบนี้นะคะ นะคะ ค่ะ งามๆค่ะ เรียกออกมาแล้วมันก็สิหน่วยแบบนี้นะคะ ถ้าเฮาเก็บบ่แตกนะคะพี่น้อง มันสิงามค่ะ เวลาเฮาเรียกนะคะ ถ้าเฮาเก็บแตกมันก็สิบ่งามนะคะ มันก็สิหน่วยบ่ม่วนค่ะ มันก็สิเป็นน้ำ มันสิเปียกอึจึเด้อค่ะ ก็สิเปียกอึจึ มันก็สิบ่เป็นตากินเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้สาวไก่ออกให้เบิดเด้อค่ะนะ หน่วยแตกหน่วยเน่า ขวนอิหยังซะค่ะ เอาออก บักมูติก้ามันสิมีอีกพันธุ์หนึ่งเด้อค่ะ มันสิมีพันธุ์หน่วยสีดำ แล้วก็สิมีอีกหน่วยหนึ่งแบบว่าแดงค่ะ หน่วยมันสีแดงกำๆ คือจั่งมันบ่สุกนะคะพี่น้อง แต่มันสุกแล้วเด้อค่ะ นะคะ ส่วนเฮาสิได้เงินเพิ่นก็บ่แม่นสบายเด้อค่ะพี่น้อง ลำบากเติบอยู่แล้วค่ะ นะคะ เห็นบ่ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ อันครึ่งหนึ่ง อันครึ่งหนึ่งเรียกแล้ว อันครึ่งหนึ่งยังบ่ทันเรียกเด้อค่ะ เบิ่งนะคะ อันครึ่งหนึ่งเรียกแล้ว อันครึ่งหนึ่งบ่ทันได้เรียกเด้อค่ะเนี่ย เห็นบ่ค่ะ เรียกแบบนี้ละค่ะ ไป มาเรียกหมากออกอีกค่ะ ค่ะ เรียกแบบนี้นะคะพี่น้อง นะคะ ใกล้แล้วแล้วค่ะ สาวไก่ก็สิเร่งมือจักหน่อยเด้อค่ะเนี่ย เพราะว่าอันที่เรียกเสร็จแล้วนะคะ ขายเบิดแล้วค่ะ เร่ง ขอเวลาลูกค้าถึง 2 ทุ่มพุ้นเด้อค่ะเนี่ย ถามว่าเซาเมื่อยบ่ เซาเมื่อยเด้อค่ะพี่น้อง มื้อเนี่ยค่ะ ได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่อยู่เด้อค่ะ มื้อเนี่ยได้เท่าใดละ
500 600 นี่ละมั้ง
500 600 เนาะ มื้อเนี่ยเนาะ นะคะ สองคนกับลูกสาว ได้ 20,000 กว่าบาทเด้อค่ะ มื้อเนี่ย มื้อนี้ 20,000 กว่าบาทเด้อค่ะ มื้อเนี่ย เห็นว่าทางสวีเดนเพิ่นก็บอกว่ามันแล้งคือกันเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าสาวไก่นะคะ ป่าที่สาวไก่ไปเก็บซุเทื่อน่ะ มันแล้งอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง บ่มีเลยค่ะ บัดนี้พอสาวไก่เปลี่ยนเมืองใหม่นะคะ มันก็มีอยู่เนาะล่ะเนาะ
จ้ะ
ลงบวกใดก็ได้บวกนั่นอยู่เด้อค่ะนะ แต่ว่าป่าแถวๆทางนี้นะคะ มันบ่เป็นป่าเป็นพืชคือจั่งที่สาวไก่ไปเก็บเด้อค่ะ สาวไก่ไปเก็บนี่สองคนสามคนนี่ได้กุ้มมื้อเด้อค่ะ แต่ว่าป่าที่สาวไก่กับลูกสาวไปเก็บนะคะ มันบ่กุ้มมื้อหรอกค่ะ เก็บได้หม่องละคุสองคุ คุสองคุ แล้วก็พากันหนีจั่งซี้แหมค่ะ ขึ้นรถขับรถไปต่ออีกซี้ค่ะ แล้วก็ลงเก็บอีก แต่ว่ามันก็มีซุหม่องนะคะ มันก็มีซุหม่อง แต่ว่ามันหังโมติก้า มันบ่เป็นป่าเนาะค่ะ บ่เป็นป่าใหญ่นะแม่พี่น้อง เป็นส่ำบวกควายนะคะ มาลองมาแลงไป แต่ว่าหังมีหน่วยทุกต้นค่ะ หังดกทุกต้น แต่ว่ามันหังบ่เป็นพืชเนาะค่ะ ค่ะ สาวไก่กำลังเรียกเห็ดงามๆ ถ้าเห็ดงามนะคะ ลูกค้าอันติดเฮาเด้อค่ะนะ บางคนนี่มาซื้อเฮาแล้ว เหลียวเบิ่งแล้ว โอ้ หมากไม้งาม อยากได้เพิ่มซี้ก็มีเด้อค่ะ พวกสาวไก่เฮ็ดดีค่ะ ลูกค้าอยู่ไกลๆก็มาเอานำสาวไก่เด้อค่ะ ซุปีเลย ลูกค้าประจำ นะคะ นะคะพี่น้อง นะคะ ถ้าเฮาเสร็จแล้วเฮาก็เคาะจั่งซี้อีกเทื่อนึงเด้อค่ะ ให้ขี้เหงื่อขี้หญ้ามันหล่น ถ้าอันไหนที่มันมีขวัญที่เฮาเอาออกบ่เบิด มันก็สิโง่ขึ้นมาจั่งซี้เด้อค่ะ เห็นบ่ นะคะ เฮาก็เอาออกค่ะ นะคะพี่น้อง งามค่ะ บัดนี้นะ เฮาก็ห่อนมาสุดท้าย งามมากขนาดเลยค่ะ ป่านี่บ่ได้ย่องเด้อค่ะ ป่าเนี่ย ป่าที่สาวไก่ไปเก็บนะคะ กับลูกสาวนะ งามงามค่ะ หมากมันนะคะ หน่วยบักใหญ่บักใหญ่ เป่ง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 ทุกตัวเลยค่ะ แล้วก็หวานพร้อมค่ะ หวานดีดี ผลไม้แต่ละป่าบ่คือกันเด้อค่ะพี่น้อง ผลไม้แต่ละป่าบ่คือกันเด้อค่ะ ป่าแซ่บป่าบ่แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง บางป่านี่ส้มเป็นแน่นเลยค่ะ บางป่านี่ก็หวานค่ะ บางป่านี่ก็ผสมหวานผสมเปรี้ยวค่ะ แล้วแต่ แต่สำหรับสาวไก่ว่าป่านี่ค่ะแซ่บนะคะ หวานดีดี นี่แหละค่ะพี่น้อง สาวไก่ก็สิจอบเอาเงินช่วงนี้เด้อค่ะ ในช่วงหน้าร้อนนะคะ สมมุติว่าสาวไก่อยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่เมืองไทยนะคะ ตะกี้ก็ซื้อรถไถได้เป็นคันๆเด้อค่ะเนี่ย ส่งผ่อนปีละแสนนะคะ สบายเลยเด้อค่ะเนี่ย ซื้อรถไถได้คันหนึ่งพุ้นเด้อค่ะเนี่ย เก็บหมากไม้นะคะ ตั้งแต่สาวไก่มาอยู่เนาะค่ะเนาะ สาวไก่มาเห็นแต่แรกๆ โอ้ย สาวไก่มันหลายค่ะ เก็บหมากไม้นะ สาวไก่เก็บซุปีเด้อค่ะ เก็บแล้วก็เอาพี่เอาน้องมาเก็บพร้อมค่ะ นะคะ มันก็สิเป็นรายได้เสริมของเฮานะคะเนาะ สัตว์มันได้เป็นเงิน มันได้เงินดีนะคะพี่น้อง ปลูกก็บ่ได้ปลูก หญ้าก็บ่ได้เสียเด้อค่ะ คำว่าบ่ได้เสียหญ้านี่หมายถึงว่าดายหญ้านะคะ บ่ต้องเสียหญ้า บ่ต้องใส่ปุ๋ยค่ะพี่น้อง บ่ต้องเฮ็ดอิหยังค่ะ ถึงเวลามา ไปเก็บโลด สบายค่ะ ว่ามันถืกเลข ถือคุเข้าไปในป่านะคะ ถือคุเข้าไปในป่านะคะพี่น้อง เก็บมาได้นะคะ ว่ามันถืกเลขอีหลี ซ้ำเฮาได้เงินเฮียค่ะพี่น้อง เฮาบ่ได้ลงทุนอีหยังเลยค่ะเนี่ย มีแต่เฮาไปเก็บค่ะ ไปเก็บ สาวไก่ก็ไปเก็บมาขาย ได้ปีละหลายแสนอยู่เด้อค่ะ บางปีสาวไก่มันๆ สาวไก่ก็ได้หลายแสนอยู่ แต่ส่วนหลายนะคะ บ่หลุดแสนหรอกค่ะ แสนกว่า แสนกว่า แสนกว่าค่ะ อย่างปีบ่ได้นะคะ บางคนก็ว่า โอ้ย ซั่น เจ้าไปเก็บอิหยังกะด้อกะเดี้ยแท้ ว่าซั่น โอ้ย มันบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง แนวของมันเกิดมาเองเนาะค่ะเนาะ แต่ผู้เพิ่นเสียเงินค่าหัวค่าหยังเพิ่นก็ยังพากันมาดอกค่ะ สาวไก่นอนเอเลดเอเลดเฝ้าป่าอยู่ สาวไก่บ่ไปเก็บก็จั่งใดเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แนวเงินเนาะค่ะเนาะ มันเป็นรายได้พิเศษไปเด้อค่ะนะคะ สาวไก่ก็สิพาลูกเฮ็ดแบบนี้นะคะ ช่วงหน้าร้อนนะคะ สาวไก่เอาวันหยุดมาเก็บผลไม้เลยเด้อค่ะเนี่ย พาลูกเก็บทุกปีทุกปีค่ะ ลูกสาวไก่ก็ไปนำทุกปีเด้อค่ะเนี่ย ลาวเก็บผลไม้แต่ลาวเป็นเด็กน้อยพุ้นเด้อค่ะ ลาวย้ายมาอยู่ฟินแลนด์ตอนอายุ 8-9 ปีเนาะค่ะ ลาวก็เก็บเลยค่ะพี่น้อง เก็บนำกันกับสาวไก่นะคะ สาวไก่ก็ให้ลาวเก็บ เก็บได้เท่าใดก็เป็นเงินลาวไว้จะซื้อกินสิค่ะ ไว้จะซื้อของที่ลาวมักจั่งซี้นะคะ สาวไก่สิสอนให้ลูกรู้จักเก็บเงินค่ะ นะคะ ลาวก็ไปหา ลาวอยากได้ลาวก็ไปหานะคะ ตอนนี้ลาวใหญ่แล้วค่ะพี่น้อง สมัยตะกี้เดี๋ยวสาวไก่สิเว้าให้ฟังค่ะ สมัยตะกี้สาวไก่มาเก็บนะคะ สาวไก่เว้าภาษาบ่ได้ เขียนบ่ออกนะคะเนาะ ผัวก็บ่ได้ซอยขายเด้อค่ะ ตะกี้สาวไก่ขายถูกถูกพี่น้อง ถังละ 20 ยูโร สาวไก่ก็ขายเด้อค่ะนะ 20 25 ค่ะ บัดทีนี้พอลูกเขียนภาษาฟินออกค่ะ สาวไก่ก็ค่อยได้มาขายถังละ 40 45 เด้อค่ะพี่น้อง ลูกค้าก็หลายค่ะ บัดทีนี้ลูกค้าก็หลาย สาวไก่ก็มีลูกค้าประจำนะคะ สมัยตะกี้นั่นสาวไก่แจกเป็นใบปลิวเอาเด้อค่ะ ขายนะ แต่ว่ามีลูกค้าประจำบ่มีค่ะ เพื่อนบ้านนำหมู่นี้ค่ะ แล้วก็หมู่สามีเอาไปขายให้นำเด้อค่ะ ลูกค้าประจำน่ะสาวไก่มีหลายค่ะ ประจำกันทุกปีเลยนะคะ โทรหายามใดเพิ่นก็มาเอานำซุรอบเด้อค่ะ สร้างรายได้ดีค่ะ เก็บบักมูติก้านะคะ เก็บบลูเบอร์รี่ บักบลูเบอร์รี่กับบักมูติก้าอันเดียวกันเด้อค่ะ สาวไก่ก็ติดแต่ว่าบักมูติก้า มูติก้านะคะ เป็นภาษาฟินแลนด์ รายได้ดีค่ะ สาวไก่ก็เอาพี่เอาน้องมาเก็บซุปีเด้อค่ะ เพิ่นก็ได้พอได้ไปให้ลูกให้เต้าเพิ่นกินนะคะ ได้ไปสู่ลูกสู่เต้ากินแน่ พอได้ใช้แน่ค่ะ สำหรับสาวไก่ สมัยตะกี้สาวไก่ก็ผ่อนรถไถแล้วค่ะ ปีละแสน ก็บ่สะท้านเด้นะพี่น้อง เก็บหมากไม้มันได้อยู่แล้วค่ะ ต่อให้สิแล้งปานใดก็ได้ค่ะ เงินแสนนะคะ สาวไก่น่ะ แล้งปานใดสาวไก่ก็ได้เงินแสนเด้อค่ะ เก็บแล้วค่ะ สู้ไปค่ะพี่น้อง ซามเฮามีแฮงสู้ค่ะ เฮามีแฮงสู้ เฮาก็สู้ไปเลยค่ะ บางคนก็ว่าอย่าเฮ็ดหลายว่าซั่น เก็บเงินได้มาก็ไปปัวเจ้าของ มันบ่ได้ปัวเจ้าของหรอกค่ะพี่น้อง อยู่เนี่ยค่ะ อยู่ฟินแลนด์นะคะ รัฐบาลก็ปัวเฮาคือเก่าค่ะพี่น้อง บ่ต้องจ่ายค่ะ รัฐบาลบ้านเพิ่นดีเติบอยู่เด้อค่ะ เฮาอาจสิได้จ่ายส่วนต่างเล็กๆน้อยๆเด้อค่ะ เฮาอาจสิบ่ได้จ่ายทั้งเบิด คือกันกับบ้านเฮาล่ะค่ะ คือจั่งกับ 30 บาทนี่ล่ะ สาวไก่คิดว่านะ แต่ว่าเฮาก็สิจ่ายส่วนต่างแบบเล็กๆน้อยๆ นอกนั้นก็สิเป็นรัฐบาลจ่ายให้เฮานะคะ สาวไก่มาอยู่นี่ สาวไก่บ่สะท้านปานใดดอกค่ะ ถ้าหมอฝรั่งนี่ ถ้าเฮาเป็นนี่เขารักษาเฮาจริงๆเด้อค่ะ ถ้าเฮาเป็นบ่ล่องก้องก้อยนี่ อย่าไปหาให้มันยากค่ะ เจ้าบ่ได้เข้าฮอดในโรงพยาบาลพุ้นนะคะพี่น้อง เจ้าต้องเป็นเจียดตายจริงๆเด้อค่ะ ค่อยสิเอาเจ้าเอาเข้าไปนะ เพราะมันเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าคือบ้านเฮาเด้อค่ะ บ้านเฮานี่เจ็บท้อง มีความสงสัยว่าเป็นนั่นเป็นนี่ บ้านเฮาก็เข้าไปโลดเด้อค่ะ แต่อยู่ฟินเนี่ย โอ้ย เฮามาสิหาหมอได้ง่ายๆค่ะ ต้องโทรจองเวลาเด้อค่ะ บ่เป็นหลายแท้ๆเพิ่นบ่ให้ไปดอกเด้อค่ะ โรงพยาบาลน่ะ นะคะ เดี๋ยวสาวไก่เรียกไปอีกจักคราวก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งว่าเฮาสิได้เรียกได้ถึงจักโมงเด้อค่ะ จักหน่อยลูกค้าก็มาเอาแล้วค่ะ เดี๋ยวสาวไก่เรียกอีกจักหน่อยนึงค่ะ นี่เด้อค่ะ โต๊ะทำการเฮา อันนี้ตาชั่งค่ะพี่น้อง ตาชั่ง อันนี้เป็นกล่องค่ะ กล่องนี่สาวไก่สั่งมาอีกต่างหากนะคะ เนี่ยค่ะ เฮาสิเฮ็ดไว้แบบนี้เลยเด้อค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ งามๆ ค่ะ นะคะ มีทุกชั้น อันนี้เฮาปกกระดาษไว้เด้อค่ะ อันนี้กระดาษ อันนี้ลูกค้าสิมาเอาเร็วๆ นี่ค่ะ ปกกระดาษไว้ อันนี้ก็มีอีกเด้อค่ะ อันนี้สาวไก่เอากล่องเทิร์นไว้ซื่อๆ ค่ะ ย้านขี้หญ้ามันลง บ่ทันได้ดึงกระดาษลงค่ะ เห็นบ่ค่ะ ค่ะ หน่วยงามๆ เด้อค่ะพี่น้อง หน่วยม่วนกุยซุยดีๆ เด้อค่ะนะ ถ้าเฮาเก็บบ่แตกหน่วยมันสิเป็นจั่งซี้เด้อค่ะ มันสิมนๆ งามๆ เด้อค่ะ นะคะ กล่องข้างล่างมานำนะคะ เอากล่องไว้ทางนี้ อันนี้บ่แม่นนะคะ เราก็ปิดกล่องไว้แบบนี้เลยนะคะ รอลูกค้ามาเอานะคะพี่น้อง เดี๋ยวเหลืออีกประมาณจักคุนั่นแหละนะคะ อีกสองคุกว่าๆ ค่ะ ก็สิแล้วๆ แล้วพี่น้องนะคะ อันนี้ก็อยู่พวกอยู่ในกล่องนะคะนะ อันนี้ใบไม้เอาออกนะคะ ที่เป็นหน่วยประมาณนี้ค่ะ